ก็เวลาโกรธนะคะจริงๆมันก็ มี reaction อยู่ จริงๆถ้าแบบที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่บางครั้งที่เราโกรธอะค่ะแล้วเราอยากจะพูดอะค่ะพอมันเราก็จะเห็นร่างกายเราเปลี่ยนลมหายใจเราเปลี่ยนความเกิดมันดับอะค่ะแต่พวกนี้เราโกรธสัก1,000-2,000 ครั้งจะเกิดอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 98-99% นะคะเวลาเราโกรธนะคะเราจะเห็นว่าใจเราอะค่ะมันเหมือนมีหม้อน้ำเดือดเลยค่ะ แล้วก็
เป็นธรรมดา
เรียกถ้าเรามันจะเหมือนกับเหมือนเวลาเราคล้ายๆกับเหมือนเราจะปล่อยหมาบ้าออกไปเลยอะค่ะ แล้วก็บางครั้งเราก็แบบ พยายามจะดึงเหมือนเราพยายามดึงปลอกคอมันนะคะดึงได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะ
อันนี้นะมันขึ้นอยู่กับด้วยกำลังของใจเราที่ จะรักษาศีลถ้าเรามีกำลังที่เรามีเจตจำนงอันแน่วแน่มีความมั่นคงแน่วแน่ในการรักษาศีลเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่มาเตือนสติเราเวลาที่เราจะทำอะไรที่ มันรุนแรงออกไป ไอ้เรื่องเดือดปุดๆเนี่ยเป็นกันทุกคนละค่ะโทสะเนี่ยแหละนี่คืออาการของโทสะเมื่อก่อนเนี่ยนะยังเคยพูดกับคนเลยว่าเคยดูการ์ตูนไหมไอ้ ถ้าจำไม่ผิดเป็นทอมแอนด์เจอรี่อ่ะที่เวลามันโกรธเนี่ยมันจะมีลมออกมาทางหูแล้วก็มีพุ่งขึ้นไปตรงนี้ อันนี้เนี่ยเหมือนเลยเวลาตัวเองโกรธนี่มีความรู้สึกควันออกหัวควันแบบถ้ามันพวยพุ่งจากหัวได้นะมันคงเป็นหน้าตาเหมือนไอ้การ์ตูนนั่นนะ ทีนี้เราเห็นแล้วนะว่านั่นเป็นอาการทางกายแต่ทางใจเนี่ย มันอะไรอ่ะมันเหมือนอย่างที่ว่าเดือดปุดๆเนี่ยมันเหมือนมีไอ้ตัวร้ายที่มันกำลังจะพุ่งออกมาทางปาก ทีนี้เวลาถ้าเราตั้งใจรักษาศีลนะเราต้องเพิ่มความเข้มแข็ง ให้กับตัวเราด้วยตั้งใจรักษาศีลปุ๊บเนี่ยเรายังไงซะ จะไม่พูด หนีท่านไม่ไหวหนีก่อนนะคะหนีแล้วพออารมณ์สงบลงแล้วดีแล้วอยากจะพูดอะไรก็ค่อยพูด แต่ว่า ถ้าหากว่าเรารักษาศีลคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรา ไม่ เข้มแข็งกับการรักษาศีลเนี่ย เราก็จะทำผิดศีลไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรตัวเองก็เคยเหมือนกันพยายามรักษารักษาเนี่ยเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกแตกสติแตกอ่ะ ก็ ปล่อยหมัดออกไปทางคำพูดบ้างแล้วเราก็รับวิบากว่าจิตเราเศร้าหมองไปบางทีเศร้าหมองไปเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะเรารู้คือมันเศร้าหมองจากหนึ่งเรารู้สึกว่าเราทำร้ายคนอื่นแล้วคนที่เราถูกเราทำร้ายด้วยวาจาเขาเสียใจ ใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกพอตอนหลังเรารู้สึกว่าด้วยโทสะเนี่ยทำให้เราพูดแรงเกินกว่าความผิดของเขา คือพูดง่ายๆว่าความผิดเขาหนึ่งเราพูดไป10อย่างเงี้ยใช่ไหม สองคือเราจิตเราเศร้าหมองเพราะเรารู้สึกผิด ที่เราผิดศีล เนี่ยเจอสองเด้งเลยนะไอ้พวกโทสะเนี่ยบางทีก็หลายเด้งมันก็รู้สึกว่าโหเราผิดศีลเรารู้สึกโอตายละเรา ศีลเรา ขาดสะบั้นอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรนับหนึ่งใหม่ ก็คือตั้งใจใหม่ที่จะรักษาศีลแล้วถ้าเราอดทนอดกลั้นอยู่อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวกำลังของใจเราที่ต้องการรักษาศีลนะมันจะมีคุณภาพมีกำลังมากขึ้นแล้วถึงเวลาที่มันจะออกปากปุ๊บเนี่ย ยังไม่ต้องออกปากเลยนะแค่เห็นคำพูดที่เชื่อเฉือนที่คิดน่ะนึกว่าเห็นว่าหลงคิดน่ะมันไปคิดคำพูดที่ กะว่าประโยคนี้เนี่ยต้องแบบ เฉือนแบบเหมือนเอามีดกรีดทางโน้นเลยอ่ะ เห็นว่าหลงคิดปุ๊บ จิตมันจำสภาวะหลงคิดได้มันดับไอ้คำพูดนั้นมันก็ดับไปด้วยมันดับกันไปทั้งยวงเลย เราก็จะไม่ผิดศีลละตอนนี้คือสติเนี่ยมันทำให้เราเกิด ศีลขึ้นมาแล้วเพราะว่าสติมันเป็นตัวตัดไอ้คำไอ้หลงคิดอ่ะคิดคำพูดที่จะมาว่าเขาอ่ะ พอมันมีสติปุ๊บเราก็ไม่พูดละ ทีนี้มันก็ต้องฝึกสติมาให้ทันมันด้วย ส่วนใหญ่นะบอกให้ว่าคนที่จะต้องรับความอะไรเขาเรียกความเศร้าหมองจากการที่เราไปกล่าววาจาหรือทำอะไรล่วงเกินคนอื่นเนี่ย เชื่อเฉือนทำให้เขาเสียใจเนี่ย มันดีขึ้นเพราะว่าเราเห็นหลงคิดเพราะก่อนที่จะเป็นคำพูดเนี่ยมันต้องคิดมาก่อน มันต้องคิดก่อนแล้วถึงจะออกมันออกปาก ถ้าเรารู้ทันจิตที่หลงคิดได้เนี่ย จิตที่หลงคิดจะดับเลยเพราะว่าอะไรเพราะสติมันเกิด สติเนี่ยเป็นตัวที่ตัดตัวนี้ พอจิตที่หลงคิดมันดับคำพูดตัวนั้นหายมันหายวับไปด้วยกันเลยมันจะมีจิตที่รู้สึกตัวมีสติรู้สึกตัวขึ้นมาแทน แล้วเดี๋ยวมันหลงคิดใหม่ถ้าเราทันมันใหม่มันก็ดับไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย วาจาที่จะออกมันไม่มีแล้วเพราะไอ้คำพูดพวกนั้นเนี่ย มันปลิวหายไปแล้ว อย่างเงี้ย นะคะลองสังเกตดูจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าความทุกข์ของคนที่ โทสะจริตเนี่ย ถ้าเห็นหลงคิดได้นะจะรู้เลยว่า ไอ้หลงคิดเนี่ยตัวทำนำความทุกข์มาให้เลย บางทีก็คิดไปในเรื่องที่ทำให้เรา โกรธ เราก็โกรธอีก บางทีเราก็แค่หลงคิดว่าเราจะไปด่าเขายังไงดี ประมวลคำพูดแบบสุดยอดของการเชือดเฉือน เห็นหลงคิด คำพูดหายไปเลย
แต่ถ้าสมมติว่า
สติเกิด
ถ้าเราเห็นหลังจากที่เราคิดจบนี่มันก็ยังไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรแต่ที่ยังไม่ออกมาทางปาก <laughs> คือหลายด่านไงคือถ้าด่านแรกไม่ผ่านยังคิดจนแบบเป็นมวลนะแต่ไอ้ด่านสุดท้ายนี่คือไอ้ตรงปากเนี่ยรูดซิปไปเลย ถ้ายังไม่ออกมาเราก็ยังเรียกว่าอย่างน้อยยังไม่มีวจีกรรมอ่ะ ใช่ไหมมโนกรรมมันมีแต่มโนกรรมเนี่ยมันหลุดเพราะว่าถ้าเรามีสตินะความคิดมันจะดับไอ้ตัวมโนกรรมมันก็จะดับไปด้วย มันยังไม่ทันได้ไปคิดร้ายกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกโทสะจริตมันจะตามมาด้วยพยาบาทวิตก นั่นแหละ ลองดูนะคะลองถือศีลห้าไว้ให้แม่นๆ <laughs> ยึดมั่นถือมั่นในศีลห้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอมีสติเดี๋ยวสติมันจะมาคุ้มครองเราแล้วศีลห้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องที่เราไม่ต้องไป กังวลกับมันมันเกิดขึ้นอัตโนมัติเลย มันจะมีศีลอัตโนมัติเกิดขึ้นมานะคะ